นี่ทุกคน ครูมีเรื่องจะถามนะจ๊ะ โตขึ้นพวกเราอยากเป็นอะไรกันคะ โตขึ้นหนูอยากเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ โตขึ้นหนูอยากเป็นตำรวจหญิงค่ะ โตขึ้นหนูอยากเป็นเจ้าหญิงนิทราค่ะ ทำไมถึงอยากเป็นเจ้าหญิงนิทราล่ะคะ ก็พอตื่นมาก็มีผัวเลยค่ะ เฉียบ
ได้ไหมได้ไหม ได้ไหม มีใครตื่นมาอยากเป็นเจ้าหญิงนิทราบ้างยกมือขึ้น <laughs> ตื่นมาก็มีผัวเลยค่ะครูตกใจเลยอ้าวครูก็อยากเป็นเหมือนกันแต่ฝันครูสลาย ไปฟังนิยายกันดีกว่านะ เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวัตนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องกาลครั้งหนึ่งพึงรักโดย Somesthingblue ตอนที่ 5 นะครับเดี๋ยวในอนาคตคุณนักเขียนจะเปลี่ยนนามปากกาเป็นชยานิดนะฝากด้วยนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ เจ้าสาวรัฐนนท์ตอนที่ 6 เขาความกังวลของนรากรเกิดขึ้นแทบจะทันทีที่ได้ยินเสียงเจ้าม้าเหล็กของคุณใหญ่กลับมาถึงบ้านตลาดน้อยก่อนเวลาปกติ แม้จะไม่ได้หันไปมองแต่คนที่นั่งตรงข้ามทำหน้าที่แทนเขาไปแล้ว ดวงตากลมโตที่กำลังเบิกกว้างของลูกศิษย์ทำให้รู้ว่าต้องมีบางอย่างที่ผิดไปจากทุกวัน
เดี๋ยวฉันมานะครู
พายุปนวิทย์พัดวูบเดียวร่างเล็กก็หายวับไปจากสายตา ความรู้สึกท้าโถมที่เข้ามาในใจของนรากรคือความกลัว ครูนราค่อยๆหันไปทางหน้าต่างแต่มันก็ช้าไปเสียแล้ว ที่ตรงนั้นมีเพียงรถคันโก้จอดอยู่ ส่วนเจ้าของรถคงเข้าตึกมาแล้วนั่นล่ะ นรากรเผลอถอนหายใจออกมาอย่างไม่รู้ตัว
พี่ใหญ่
เสียงคุณคนเล็กดังมากพอที่จะทำให้พี่ชายคนโตพร้อมกับแขกที่ร่วมทางมาด้วยหันไปหาต้นเสียง
มีแขกมาด้วยหรือครับ
ปณวิทย์กวาดตามองคนที่แต่งตัวจัดตั้งแต่หัวจรดเท้าอย่างพินิจ คู่ดูตัวคนใหม่ของพี่ใหญ่หรือนี่คุณเตี่ยร้ายไม่ใช่ย่อยเลย ถึงจะดูเป็นคนแต่งตัวจัดจ้านไปสักหน่อยแต่ต้องยอมรับว่ามาตาคนนี้สะดุดตานัก เจ้าของใบหน้ารูปไข่ถอดแว่นตากันแดดออกและยิ้มกว้างอย่างเป็นมิตร
นายเล็ก ลืมกันเสร็จแล้ว นั่น พี่สิหรือครับ
คนถูกลืมหัวเราะร่าจำไม่ได้ก็ไม่แปลกเพราะเวลานี้เขาต่างจากเด็กหนุ่มวัยมัธยมอยู่มากโขเครื่องหน้าที่ชัดขึ้น รูปร่างและส่วนสูงที่เปลี่ยนไป แม้แต่แก้มนุ่มที่น้องชายคนเล็กของบ้านนี้ชอบหอมยามทักทายกันก็ตอบไปมาก
ทำไมมากับพี่ใหญ่ได้อะแปลกหรือ ว่า พี่สิจะเป็นคู่ดูตัวของพี่ใหญ่
เจ้าเด็กตัวเล็กเขย่าแขนของสิริรัตน์แทบหลุดคุณเล็กจำพี่ชายคนนี้ได้ดีเพราะส่วนตัวเขาไม่ค่อยสนิทกับเพื่อนที่โรงเรียน แทบไม่มีเพื่อนเป็นมาตาเลยด้วยซ้ำสิริรัตน์เป็นข้อยกเว้นจากคนเหล่านั้นเพื่อนสนิทคนเดียวของพี่ชายที่มักจะแวะมาทำงานที่บ้านบ่อยครั้งกลายเป็นมาตาที่สนิทสนมรองมาจากมารดาของตนเอง
ไม่เจอเล็กนานมากเลย สูงขึ้นตั้งเยอะ อย่าล้อสิครับ เล็กเตี้ยกว่าใครในบ้านแล้วเนี่ย ใครว่าเตี้ย นี่เรียกว่าตัวกระทัดรัดต่างหาก ไม่เห็นอยากกระทัดรัดเลย อยากตัวโตเท่าพี่ใหญ่
คุณเล็กคว่ำปากหากแต่เป็นภาพที่น่ารักสำหรับพี่ๆ
ตกลงว่าพี่สิจะมาเป็นพี่สะใภ้ของเล็กหรือ
นายเล็กเสียงทุ้มต่ำของรัฐนนท์ปรามน้องชายให้ระวังคำพูดแม้จะไม่ได้มีเจตนาอย่างที่ปณวิทย์เอ่ยออกมา แต่การพาสิริรัตน์มาที่บ้านก็เป็นเพียงแผนส่วนหนึ่งของคนหน้าสวยที่ยืนข้างกัน
แค่ดูตัวเฉยๆ ยังไม่ได้พูดสักคำว่าจะแต่ง พี่ใหญ่แสนดีออกขนาดนี้ พี่สีต้องคิดอะไรนักหรือครับ พี่เราน่ะไม่ได้แสนดีนักหรอก
สิริรัตน์ซ่อนขำเมื่อเห็นสีหน้าเพื่อนสนิทออกอาการบอกบุญไม่รับชนักใหญ่ติดหลังจนดึงออกเองไม่ได้ขนาดนั้น
ไม่จริงหรอก พี่ใหญ่ของเล็กสมบูรณ์แบบ อวยยศพี่ชายเสียจริง ว่าแต่ทำไมอยู่บ้านล่ะ ไม่ต้องไปมหาวิทยาลัยหรือ วันนี้เล็กเรียนเช้าครับ ตอนนี้กำลังเรียนพิเศษ โดดเรียน ขอคุณอาราแล้ว แต่เล็กไม่อยากเรียนแล้วล่ะ อยากคุยกับพี่สิ เล็กกลับไปเรียนก่อนเถอะ พี่จะไปสวัสดีคุณเตี่ยก่อน อย่างไรก็จะอยู่กินมื้อเย็นแล้วให้พี่ใหญ่ของเราไปส่งบ้าน
สิริรัตน์ไม่พูดเปล่าเขาแตะมือลงที่ปลายข้อศอกของคนตัวใหญ่ข้างๆแม้เพียงสัมผัสแต่นั่นก็ระคายสายตาที่ลอบมองมาจากมุมโถงรู้อยู่แก่ใจว่าการแอบฟังนั้นเสียมารยาทแต่ในใจมันร้อนรนจนนั่งไม่ติด
ไปหาคุณเตี่ยกันเถอะระ
นรากรหูอื้อตาพร่าชื่อที่คนใหญ่ขอร้องให้เขาเรียกด้วยน้ำเสียงอ่อนอ้อนบัดนี้มีใครอีกคนเรียกรัฐนนท์ด้วยชื่อเดียวกัน ความมั่นใจที่เคยมีพังทลายพร้อมกับรอยยิ้มเล็กๆที่มุมปากของมาตาผู้ยืนข้างรัฐนนท์ เสียงหัวเราะของเจ้าสัวดังลงมาถึงชั้นล่างแทบไม่ต้องเดาเลยว่านายใหญ่ของบ้านมีความสุขขนาดไหนที่ลูกชายคนโตพาคู่ดูตัวกลับมาถึงบ้าน เสียงของช้อยวิ่งสั่งงานในครัวจ้าละวัน ดูเหมือนทุกคนจะดีใจและยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่เสียเหลือเกิน
พอก่อนได้ไหมครับคุณเล็ก ท่าทางวันนี้คงไม่มีสมาธิแล้ว
นรากรเอ่ยเสียงเรียบ นั่นดีที่สุดแล้วเท่าที่เขาจะเก็บความรู้สึกได้
ฉันขอโทษนะครู
คุณเล็กเอ่ยเสียงอ่อนแต่ยอมรับว่าตื่นเต้นจนไม่มีสมาธิเรียนแล้วจริงๆ
ครูเห็นไหม คนที่มากับพี่ใหญ่น่ะ
นรากรพยักหน้า ปฏิเสธไม่ได้เลยในเมื่อเขาเดินออกไปเพื่อแอบดูดวงหน้ารูปไข่แสนสวยนั่นจริงๆ คนที่คู่ควรกับคุณใหญ่ทุกระเบียดนิ้ว
น่ารักใช่ไหม พี่สิดูดีกว่าเมื่อก่อนเสียอีก
เมื่อก่อนเลยครับ
พี่สิเป็นเพื่อนสนิทของพี่ใหญ่ตั้งแต่เรียนมัธยมแล้ว เมื่อก่อนฉันยังคิดเลยว่าพวกเขาเป็นคู่รักกัน แต่พอพี่ใหญ่เข้ามหาวิทยาลัยก็ดูเหมือนจะขาดการติดต่อกันไปเสียเฉยๆนะ
มีหน้าเล่าถึงได้สนิทสนมถึงขั้นแตะเนื้อต้องตัวกันได้
ฉันไม่ได้เจอพี่สีมานานมาก ดีใจจังเลยครู คุณเล็กคงชอบคุณสีมาก ชอบมากเลยล่ะ ชอบขนาดยกพี่ใหญ่ให้ไม่ขอสินสอดเลยยังได้
คุณเล็กพูดสนุกปากด้วยอารมณ์ดีโดยที่ไม่รู้เลยว่าคนฟังเกิดอาการจุกอกจนหายใจแทบไม่ออก
แต่ครูอย่าน้อยใจนะ อย่างไรฉันก็รักครูที่สุดเหมือนเดิม
คำปลอบโยนแทบไม่ผ่านเข้าหู คุณสี่คนนั้นต้องสมบูรณ์แบบขนาดไหน คนที่ซับซ้อนอย่างปณวิทย์ถึงได้ถูกใจขนาดยอมยกพี่ชายให้ง่ายๆนรากรไม่มีสิทธิ์โกรธ แต่กลับทั้งโกรธทั้งเสียใจ รู้ทั้งรู้ว่าเขาต้องสอนหนังสือคนเล็กจนถึง5 โมงเย็น คุณใหญ่ก็ยังพาคนคนนั้นมา ใจร้ายเกินไปแล้ว เสียงหัวเราะของเจ้าสัวยังดังให้ได้ยินอยู่ ดูเหมือนเจ้าบ้านจะอารมณ์ดีที่สุดในช่วงเดือนที่ผ่านมาก็ว่าได้ ครูสอนพิเศษหันมองขึ้นไปทางบันไดตึก ถ้าต้องไต่ขึ้นไปบนนั้นตกลงมาแล้วจะเจ็บแค่ไหนกัน คำถามเดินวนเวียนซ้ำในสมอง ควรปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ต่อไป หรือควรเปลี่ยนใจก้าวขึ้นมาเผชิญหน้าความจริง บรรยากาศมื้อเย็นคึกครื้นกว่าทุกวัน ศิริรัตน์กับคุณเล็กคุยกันอย่างออกรสออกชาติ แม้แต่คุณเตี่ยเองก็หัวเราะมากกว่าปกติ มีเพียงรัฐนนท์เท่านั้นที่รู้สึกตรงกันข้ามกับทุกคน แค่ลงจากตึกแล้วพบว่าคนผิวผ่องนี้กลับบ้านไปก่อนก็ร้อนใจจะแย่ จะตามก็ไม่ได้ จะเร่งให้ศิริรัตน์กลับเร็วก็ไม่ได้อีก อยากรีบกลับไปอธิบายว่าระหว่างเขากับศิริรัตน์เป็นเพียงเพื่อน แต่ไม่มีอะไรเป็นใจสักอย่าง มากินข้าวด้วยกันบ่อยๆนะหนูสิ
ครับ อาหารบ้านนี้อร่อยเหมือนเดิม คิดถึงฝีมือแม่รองครับ
ถ้าชอบก็ย้ายมาอยู่เลย เตี่ยอนุญาต
แหมคุณเตีย สีแค่มาดูตัวต้องให้สีเลือกบ้างสิครับ
เจ้าสัวหัวเราะชอบใจ จะมีสักกี่คนที่กล้าต่อปากต่อคำกับเขา เหมือนเด็กมาตาคนนี้ เจ้าใหญ่มันเงียบ ต้องมีเมียที่มีบารมีสมกันถึงจะเกรงใจกัน คิดไม่ผิดที่เลือกศิริรัตน์มาพบกับลูกชายในวันนี้ ตกลงใจได้เมื่อไหร่ก็บอกเตีย จะเอาสินสอดเท่าไหร่บอกแม่สื่อมาเลย
คุณเตี่ยใจเย็นๆนะครับ เราไม่ได้เจอกันตั้งหลายปี นิสัยใจคอยังเข้ากันได้ไหม คุยกันแล้วจะชอบพอจนถึงขั้นแต่งงานหรือเปล่ายังไม่รู้ อันที่จริงสีคิดถึงทุกคนที่นี่เลยรับปากมาดูตัว ไม่คิดด้วยซ้ำว่ารัฐนนท์จะมองสีเป็นคนรักได้
ประโยคยาวๆของศิริรัตน์ทำให้รอยยิ้มของเจ้าสัวจางลง เจ้าลูกชายตัวดีไปพูดอะไรหนูสิถึงได้คิดว่าอาจจะรักกันไม่ได้
อย่าทำหน้าแบบนั้นสิครับ อย่างไรเสียเราสองคนก็จะพยายามดูก่อน ใช่ไหมล่ะ
คนหน้าสวยวางปลายนิ้วบนหลังมือของเพื่อนสนิทเบาๆ รัฐนนท์ทำได้เพียงแต่ยิ้มให้เท่านั้น แต่นั่นก็มากพอที่จะทำให้เจ้าสัวกลับมาอารมณ์ดีได้อีกครั้ง ไอ้เจ้าลูกชาย มันยิ้มให้ศิริรัตน์เสียอ่อนโยนเชียว
สินสอดน่ะคุณเตี่ยได้เสียแน่ ไม่ต้องห่วงหรอกครับ
สิริรัตน์โปรยยิ้มอีกครั้ง แต่สินสอดที่พูดถึงไม่ใช่ของเขาเท่านั้นเอง กว่ามื้อเย็นจะจบลงพระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าไปแล้ว เจ้าสัวเกริกกำชับนักหนาว่ารัฐนนท์ต้องส่งสิริ
ลิ้นมันพันกันนะขอเรียกว่าสีเฉยๆแล้วกันนะ แต่อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าสิริรัตน์โอเคนะ ตามนั้น ขอโทษจริงๆ ลิ้นมันพันมากเลย มันพูดยาก
เจ้าสัวเกริกกำชับนักหนาว่ารัฐนนท์ต้องส่งสีให้ถึงบ้าน แต่ยังไม่ทันที่จะขึ้นนั่งเจ้าม้าเหล็ก จี๊ปเจทรีของกลวัฒน์ก็เลี้ยวพ้นประตูเข้ามาจอดปิดท้าย คุณรองจอดรถกระโดดลงแทบจะทันทีที่เห็นสิริรัตน์
รอง
สีเองก็ดีใจไม่แพ้กัน เจ้าเด็กผิวขาวที่เคยบ่นว่าเตี้ยกว่าพี่ชายเวลานี้สูงกว่าเขาเสียแล้ว ใบหน้าแม้จะไม่คมเข้มแต่เกลี้ยงเกลาสมกับเป็นลูกเจ้าสัวทุกกระเบียดนิ้ว ทำไมสิมากับพี่ใหญ่ได้ แล้วนี่จะไปไหนกันหรือ ยังคงเป็นเหมือนเก่ากลวัฒน์ไม่ยอมเรียกเขาว่าพี่อย่างไร วันนี้ก็ยังคงเป็นอย่างนั้น เจ้าเด็กนี่มันหาว่าเขาผอม ตัวบางนิดเดียว ส่วนสูงก็ห่างกันแค่ข้อนิ้ว เพราะแบบนั้นเลยไม่ยอมเรียกกันว่าพี่ตั้งแต่หนแรกที่พบ แวะมากินข้าวกับคุณเตี่ยนะ รักกำลังจะไปส่งบ้าน เอ้า จะกลับแล้วหรือ ไม่มีอะไรให้ทำแล้วนี่ อีกอย่างพี่ใหญ่ของรองคงอยากพักเหมือนกัน เสียดายจัง ไว้วันหลังมาให้เราเลี้ยงนะสิ ตอนนี้เราดูแลจูช่วยให้คุณเตี่ยอยู่ ภัตตาคารที่เยาวราชนะหรือ เก่งจังแฮะ แต่จะว่าไป สีก้าวขาไปยืนข้างกลวัฒน์เอียงคอมองหน้าคุณรองคล้ายจะอ้อน ไปวันนี้เลยก็ได้ แต่ขอไม่กินข้าวนะ คนหน้าสวยขยิบตาให้น้องชายเพื่อน สำหรับสิอะไรก็ได้ทั้งนั้น เลือกมาเลยว่าจะดื่มแชมเปญไวน์ค็อกเทลหรือว่าวิสกี้ ใจป้ำแบบนี้สมกับเป็นเตชะวิริยะจริงๆ พูดจบก็เอ่ยปากกับเพื่อนสนิทว่าไม่ต้องห่วง เห็นหน้าแล้วอยากจะทุบเสียให้เขียว นี่คงอยากกลับไปหาเมียที่บ้านใจแทบขาดแล้วสิท่า ไปเถอะระ เราไม่ได้เที่ยวสนุกมานานแล้ว มีคนเสนอตัวเลี้ยงดื่มขนาดนี้ไม่ไปก็น่าเสียดาย หรือพี่อยากจะไปด้วยกัน รัฐนนท์กำพุงกุญแจนั่น คืนไปกับนายรองมีหวังได้นอนที่ห้องนั่งเล่นแน่ ปล่อยเขาไปเถอะหน้ารอง เราเห็นหน้าเขาทั้งวันแล้ว บอกตรงๆว่าเมื่อยหน้าตาม คนอะไรคิ้วขมวดทั้งวัน ปากร้ายไม่เปลี่ยนเลย ถึงกระนั้นกลวัฒน์ก็ยังหัวเราะร่า ระไปเถอะ อย่าลืมที่บอกนะ อืม รู้แล้ว ขอบใจนะ เรารีบไปก่อนคุณเตี่ยเห็นดีกว่ารอง ไม่งั้นต้องอธิบายกันให้วุ่นวายอีก สิรีบดันตัวน้องชายเพื่อนขึ้นรถพร้อมกับโบกมือให้รัฐนนท์เห็นแล้วนึกสงสารอยู่ไม่น้อย ที่ครูนราจะรู้ไหมนะว่า เพื่อนเขาหงอยเหมือนลูกหมาตัวโตอย่างนี้ วันนี้เห็นเพียงปลายสายตายังรู้เลยว่า ใบหน้านวลละออนั่นสวยพิษ ไม่แปลกเลยที่รัฐนนท์จะหลงไหลขนาดนั้น สิอยากไปไหน ไม่ต้องไปจูเช่ก็ได้เราให้เลือก เราไม่ค่อยได้ข้ามมาฝั่งพระนครเลย ให้นายทำหน้าที่พาท่องราตรีแล้วกัน ด้วยความยินดีครับคนสวย รถจี๊ปเจทรีทะยานตามเจ้าม้าเหล็กไปติดๆค่ำคืนที่แสนหวานผ่านไปอย่างรวดเร็ว ก่อนโลกจะกลับตาลปัตรอีกครั้งในตอนรุ่งสางกลวัฒน์ตกใจจนตาแทบหลุดจากเบ้า เพราะตอนที่รู้ว่าสิคือคู่ดูตัวคนล่าสุดของรัฐนนท์ก็ ร่างบางเปลือยหลังขาวเนียนให้เขานอนกอดอยู่เกือบค่อนคืน กว่าจะกลับมาถึงเรือนป้านหยาก็เกือบ3 ทุ่ม รัฐนนท์รู้ดีว่าคนรักของเขายังไม่นอนในเวลานี้ แม้ไฟที่ชั้นล่างจะดับแล้ว แต่ยังมีดวงไฟเล็กๆเปิดอยู่ตรงทางเดินชั้นบน
รักจะง้อมีอย่างไรก็เชิญ แต่อย่าปริปากเรื่องที่เราตกลงกันไว้
คำเตือนของสิยังย้ำอยู่ในความทรงจำ งอได้แต่ห้ามพูดถึงแผนการของเพื่อนตัวร้ายอย่างนั้นหรือ ถ้าเป็นนายรองคงทำได้โดยง่าย แต่พอเป็นตัวเขาเอง แค่คิดว่าครูนารากำลังน้อยใจก็อยากจะคุกเข่าลงอ้อนวอนให้หายโกรธแล้ว ยังไม่นอนหรือนรา สายตาเฉยชาละจากหนังสือเล่มหนาบนมือ ขอบตาน้องแดงคล้ายกับเพิ่งร้องไห้ นี่คิดไปไกลถึงขนาดไหนกัน
ผมนึกว่าคุณใหญ่จะนอนที่บ้านตลาดน้อย
นรากรวางมือลงจากหนังสือลุกไปทำหน้าที่ของตัวเองอย่างที่เคยทำ แม้จะไม่ได้ทำหน้าบึ้ง ตึง แต่สรรพนามเรียกกลับห่างเหินราวกับมีคนอื่นอยู่ด้วย โกรธฉันหรือเปล่า ไม่ครับ คนตัวเล็กกว่าส่งชุดนอนและผ้าเช็ดตัวให้ ถึงมือหนาจะเชยค้างขึ้นอย่างแผ่วเบา แต่ไม่ทำให้หัวใจสั่นไหวได้อีก กลับไปรัฐนนท์เองที่จุกอก เขาเกลียดสายตาที่เต็มไปด้วยคำถามตรงหน้า ขอบตาแดงแม้จะไม่ได้บวมเป่งนั่นเขาก็ไม่ชอบ ไม่เคยอยากให้คนคนนี้เสียน้ำตาเลยสักครั้ง พี่ขอโทษ เรื่องอะไรครับ ทุกเรื่อง ขอโทษที่ทำให้เราไม่สบายใจ ขอโทษที่ตัดสินใจไปดูตัวแทนที่จะปฏิเสธ นรากรดึงมือที่เชยคางตัวเองออก ไม่ได้แสดงทีท่าเกรี้ยวกราดแต่อย่างใด
คุณไม่ผิดหรอกครับ
ผิดสิ ถ้าไม่ผิดเธอจะโกรธแบบนี้หรือ
คุณไม่ผิดที่ต้องไปดูตัว เพราะผมปฏิเสธเรื่องการไปพบท่านเจ้าสัว คุณไม่ผิดที่ไปดูตัวและพบกับเพื่อนสนิท คุณไม่ผิดที่เขาดูดีออกปานนั้น
นรา
ไม่ผิดเลย
แววตาสั่นไหวคู่นั้น ไม่คิดหลบสายตาเลยสักนิด
ไม่ผิดสักนิดหากจะมีใครอีกคนเรียกคุณด้วยชื่อ เหมือนที่คุณอนุญาตให้ผมเรียก
อย่าเป็นแบบนี้สินรา สิเป็นเพื่อน
ผมรู้แล้ว ไปอาบน้ำเถอะครับ
แม้อ้อมแขนของรัฐนนท์จะฉุดรั้งไม่ให้คนตัวเล็กกว่าเดินจากไป แต่เขากลับรู้สึกเหมือนนรากรไกลเหลือเกิน ใบหน้าคมเข้มวางลงบนไหล่ของคนรัก นรากรบอกว่าเขาไม่ผิด แต่ทำไมถึงรู้สึกผิดมากมายขนาดนี้ ฉันจะบอกปฏิเสธสิ บอกพรุ่งนี้เลย
ปฏิเสธแล้วอย่างไรครับ พ่อของคุณจะหาคู่ดูตัวใหม่มาให้อีก สุดท้ายก็ต้องลงเอยอย่างนี้ อย่างน้อยคุณศิริรัตน์ยังเป็นคนที่เข้ากับคุณได้มากกว่าคนอื่น
ไม่เอานรา ไม่พูดแบบนี้ อ้อมแขนของรัฐนนท์รัดแน่นขึ้น คำพูดของนรากรเหมือนคนที่พร้อมจะเดินจากไป ได้ยินแบบนั้นหัวใจก็แทบจะแหลกเป็นชิ้นๆ นรากรน่าจะรู้ว่าเขารักมากแค่ไหน แต่ก็ยังเลือกประโยคได้เชื่อดเฉือนใจเหลือเกิน ทำไมล่ะนรา ทำไมถึงไม่บอกเหตุผลกับฉัน มันอาจจะไม่ได้ร้ายแรงอะไรเลย ถ้าเราช่วยกันหาทางออก นรากร ผมง่วงแล้ว ทำอย่างไรถึงจะหายโกรธ พี่ไม่ชอบที่นราเป็นแบบนี้ น้ำเสียงขาดหายเป็นช่วงๆนรากรฟังแล้วปวดใจไม่ต่างกัน ไปอาบน้ำสิครับ ผม นราจะรอคุณออกมา ก็ยังดีกว่าที่เรียกตัวเองว่าผมอย่างเมื่อครู่ คุณใหญ่จำใจเข้าไปอาบน้ำและเมื่อกลับมาก็พบว่าคนผิวผ่องนอนหลับตาหันหลังให้เขาเสียแล้ว คุณใหญ่รู้ดีว่าคนบนเตียงยังไม่หลับง่ายๆ เขารวบตัวเด็กดื้อของเขาเข้ามาอยู่ในอ้อมแขนเหมือนเช่นทุกคืน แก้มสากแนบลงบนแก้มนุ่ม กระชับวงแขนจากด้านหลังแน่นราวกับว่ากลัวนราจะหายไปตอนที่ฟ้าสาง ฝันดีนะ เสียงกระซิบของรัฐนนท์เศร้า ไม่อยากให้เรื่องราวมันเลวร้ายไปกว่านี้ ทุกอย่างอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่สิคิดไว้ก็ได้ เขารู้จักนรากรดีที่สุด หากเจ้าตัวไม่คิดจะพูดใครหน้าไหนก็ง้างปากไม่ออก แต่สิย้ำชัดว่าไม่ลองก็ไม่มีวันหาคำตอบพบ ถ้าไม่กลัวว่านรากรจะโกรธจนถึงขั้นเลิกรา เขาจะกลับไปบอกคุณเตี่ยเสียตอนนี้ทีเดียว เช้านี้เป็นเช้าที่แปลกกว่าทุกวันตรงที่นรากรตื่นไม่ทันคุณใหญ่ ร่างสูงหายจากเตียงไปตั้งแต่ตี 5บ้านทั้งหลังเกือบจะเงียบสนิท เมื่อคืนเขาคงเอาแต่ใจ จนคุณใหญ่ทนไม่ไหวกระมัง คนอย่างคุณรัฐนนท์ต้องมางอนง้อคนธรรมดาอย่างเขา ไหนว่ารักนักรักหนา สุดท้ายก็รำคาญกันนั่นแหละ แต่ความคิดน้อยใจทั้งหมดหายวับไป ตอนที่เห็นคนหน้าขรึมผูกผ้ากันเปื้อนสีขาวจัดจานอาหารอย่างขมักเขม้น แค่เห็นคุณใหญ่ลงครัวเองก็กลัวว่าครัวจะไหม้เสียหายมากกว่ารสชาติอาหาร คุณใหญ่ ตื่นแล้วหรือ มานั่งสิ เสร็จพอดี ทำเองหรือครับ คนถามพยายามดมกลิ่นแปลกปลอมแต่ไม่มีร่องรอยอะไรที่ผิดปกติ ไปซื้อที่ราชวงศ์มา ราชวงศ์ ร้านโต้รุ่งที่คนเขาว่าอร่อย ไปทำไม ทำไมไม่รอให้ผมลงมาทำให้ ไม่อยากให้ทำนะเผื่อนราจะอารมณ์ดีขึ้น ท่าทางเก้ๆกังๆ พยายามดึงสายรัดเอวผ้ากันเปื้อนออก ดูขัดลูกตาทว่ากลับน่ารัก จนคนที่น้อยใจอยู่เมื่อคืนเผลอยิ้ม ใครสั่งใครสอนว่าแค่เทอาหารจานปิ่นโตต้องใส่ผ้ากันเปื้อนขนาดนี้ หันหลังมา ขอบคุณครับ เห็นนรากรยิ้มได้คุณใหญ่ก็ค่อยโล่งใจไปเปลาะหนึ่ง เขาเห็นนรากรชอบใช้ผ้ากันเปื้อนเวลาทำงานในครัว ไม่ว่าจะเป็นทำกับข้าวหรือล้างจาน น้องบอกว่าดีกว่าปล่อยให้เสื้อเปื้อนให้เสื้อผ้าเลอะ ก็เลยเลียนแบบบ้าง เมื่อคิดว่าจะได้รอยยิ้มกลับมาเสียด้วยซ้ำเสร็จแล้วครับ นรา ครับ คุณใหญ่กอดนราแน่น แน่นกว่าเมื่อคืนหรือว่าไหนๆ แน่นเสียจนคนตัวเล็กปฏิเสธใจตัวเองไม่ได้ และเผลอกอดตอบอย่างคุ้นเคย หัวใจของรัฐนนท์ที่แห้งแล้งมาตั้งแต่เมื่อคืน เหมือนได้น้ำใสไหลส่งความชุ่มฉ่ำถึงรากแก้ว คนน้องที่ยอมซบลงบนอกยังไม่เกี่ยงงอน เงยหน้าขึ้นประจบกับริมฝีปากที่โหยหาแนบประกบลงอย่างเอาแต่ใจ คุณใหญ่ ใจร้ายกับฉันทั้งคืน จูบปลอบฉันหน่อยเถิด คุณใหญ่เอาแต่ใจระดมจูบจนร่างกายอ่อนไปหมดสู้ไม่ไหว สุดท้ายก็ยอมตามใจนั่นแหละ ไม่รู้ว่าตามใจคุณใหญ่หรือว่าตามใจตัวเอง ถูกจูบถูกหอมจนข้าวต้มปลาเจ้าดังเกือบจะเย็นชืด ปลายจมูกเกลี่ยกันหวานฉ่ำไม่ห่าง ลางานได้ไหม จะเกเรหรือครับ อยากกอดนราทั้งวัน นั่นคงเป็นได้เพียงฝันเท่านั้นเอง ถึงจะกอดกันให้นานที่สุด แต่อย่างไรอ้อมแขนก็ต้องคลายออกอยู่ดี กินข้าวเถอะครับประเดี๋ยวไม่อร่อย คุณใหญ่อุตส่าห์ขับไปซื้อเสียตั้งไกล ฉันตั้งใจทำให้เมีย ไม่ได้ลำบาก แม้บนใบหน้าหวานจะมีรอยยิ้มแล้ว แต่ในหัวของนรากรกลับมีเรื่องมากมายตีกันให้ยุ่งเหยิง และหนึ่งในนั้นคือคุณใหญ่จะยังเรียกเขาว่าเมียได้เต็มปากอีกนานแค่ไหนกัน ลูกเมียน้อยสมรสอย่างเขา ไม่คู่ควรถูกยกย่องขนาดนั้น แม้แต่คนเป็นพ่อยังขับไสไล่ส่งไม่เหลือดี
ครูเหม่ออีกแล้ว
คุณเล็กทักเป็นครั้งที่3ของวัน เมื่อเห็นครูนราก็มองหนังสือ แต่เหมือนไม่ได้อ่านสักตัว
วันนี้จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยนะครู มีเรื่องกลุ้มใจหรือ
ไม่ใช่หรอกครับ คิดแต่เรื่องเก่าๆเท่านั้นเอง
เรื่องเก่าๆ เรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจหรือครู
ไม่ได้อยากคิดถึงมันเลย แต่อดคิดขึ้นมาไม่ได้ ภาพตอนที่มาตาร่างผอมบางจูงเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งเดินออกจากบ้านหลังใหญ่พร้อมกับคำพูดเย็นชาจากผู้ชายคนนั้น เนตร ฉันขอโทษ คำพูดสั้นๆของคนที่ชื่อว่าพ่อเอ่ยออกมาอย่างง่ายดายในวันที่แม่ของเขาต้องหิ้วกระเป๋าออกจากบ้าน มาตาแม่ลูกต้องระเหตุไปอยู่ในห้องเช่าเล็กๆ แทนที่จะเป็นบ้านหลังใหญ่ที่นรากรอยู่มาตั้งแต่เกิด แม่ของนรากรไม่ได้แต่งงาน แต่อยู่กินกับพ่อจนตั้งท้อง ยามที่ยังเป็นเด็กชายนรากรตัวเล็ก เขาจำได้ดีว่าพ่อเคยโอบกอดเขาราวกับเป็นลูกรัก และหวังว่าสักวันแม่จะให้กำเนิดลูกชายอีกสักคนให้พ่อได้ ได้คนที่ไม่ได้เป็นครึ่งชายครึ่งหญิงอย่างตัวเขาเอง แต่ความหวังของพ่อไม่เคยเป็นจริง นานวันเข้าก็เริ่มมีเสียงซุบซิบว่าพ่อของนรากรมีอีกบ้าน แต่แม่บอกว่าเป็นเรื่องไร้สาระ พ่อทำงานหนักต่างหาก งานข้าราชการอย่างพ่อ นายสั่งอะไรก็ต้องทำ พ่อบอกว่าต้องย้ายไปประจำที่จังหวัดอื่นแม่ก็เชื่อ จะย้ายตามไปพ่อก็กลัวว่าจะไม่มีใครดูแลบ้าน วันเวลาที่พ่อแวะกลับมาเริ่มน้อยลงทุกที ฉันจะยกบ้านให้ ไม่จำเป็นครับ ผมกับลูกจะไปอยู่ที่อื่น ลึกๆแล้วนรากรคิดว่าแม่คงหวังให้พ่อฉุดรั้งกันสักนิด แต่ไม่เลย พ่อทำเพียงพยักหน้าช้าๆ ส่งถุงกระดาษสีน้ำตาลให้แม่เหมือนคนไม่มีหัวใจ ถุงกระดาษที่แม่ไม่ได้แตะต้องมันแม้แต่ปลายนิ้ว
พ่อไม่รักแม่ ไม่รักผมแล้วหรือครับ
เสียงของเด็กชายวัย11 ปีเอ่ยถาม มันไม่ใช่เรื่องรักหรือไม่รัก ทางนั้นเขาท้องโตขึ้นทุกวัน เขาเป็นลูกของนาย ถ้าพ่อไม่แต่งงานหน้าที่การงานและทุกอย่างที่สร้างมาจะหมดสิ้นไปด้วย
พ่อ เห็นแก่ตัว
ถึงพ่อจะทำขนาดนั้น แต่แม่กลับห้ามไม่ให้นรากรพูดว่าร้ายพ่ออีก เรามีกระเป๋าเสื้อผ้าเพียง2 ใบกับเงินเก็บของแม่อีกเล็กน้อย เพียงเท่านั้นแม่จึงทำได้เพียงหาห้องเช่าเล็กๆอยู่กันตามประสาแม่ลูก สิ่งเดียวที่แม่ทิ้งไว้ให้คือวิชาความรู้ แม่ยอมทำงานหนักเพื่อส่งให้มาตาตัวน้อยๆเรียนสูงที่สุด และนรากรก็ทำได้ดี เขาตั้งใจเรียนเพื่อเป็นเสาหลักให้แม่ น่าเสียดายที่แม่ไม่รอจนถึงวันที่เขาประสบความสำเร็จนราต้องรักตัวเองมากๆนะลูก แม่พร่ำบอกอย่างนั้นเสมอราวกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นเพราะแม่รักพ่อมากกว่าตัวเอง วัณโรคฆ่าชีวิตของแม่ไปอย่างโหดร้าย เงินทุกบาททุกสตางค์ที่แม่ได้จากการใช้แรงงานมีไม่มากพอจะรักษาตัว และส่งเสียให้เขาเรียนจบไปพร้อมๆกัน หลังจากที่แม่จากไปนรากรพยายามใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังด้วยเงินก้อนสุดท้าย บวกกับทำงานพิเศษไปด้วยจนเรียนจบ โชคดีที่เขาเป็นนักเรียนที่ผลคะแนนดี ดังนั้นการหารายได้จากการสอนหนังสือให้กับเด็กเล็ก จึงไม่ทำให้เขาลำบากนัก นรากรไม่เคยเข้าใจสิ่งที่แม่พูดเลย จนกระทั่งตัวเองเริ่มรู้จักความรัก น้าชายของนักเรียนที่นรากรสอนหนังสือมอมเมาเขาด้วยความว่ารัก แล้วเจ้าเด็กที่ไม่ประสีประสาก็หลงเชื่อจนหมดหัวใจว่าคำรักนั้นคือความจริง ปล่อยตัวปล่อยใจจนถึงขั้นวาดฝันว่าสักวันคงจะได้แต่งงานและมีครอบครัวเล็กๆด้วยกัน ความรักทำให้ตาบอดเป็นเรื่องจริง นรากรย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังเล็กๆของผู้ชายคนนั้น และดูแลเขาเป็นอย่างดี ทั้งไว้ใจ ทั้งเชื่อใจ ค่าใช้จ่ายบางอย่างในบ้านก็ช่วยเหลืออย่างไม่อิดออด แต่แล้วมันกลับเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆราวกับหามาได้เท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ ผู้ชายแสนดีที่เคยอบอุ่นเริ่มหายตัวไปครั้งละหลายๆวัน เงินทองที่เก็บไว้ถูกหยิบไปโดยไม่บอกไม่กล่าว คำสอนของแม่เริ่มผุดขึ้นในหัวอีกครั้ง และนั่นทำให้เขาตาสว่าง สโมสรหรูหราตรงหน้า เป็นที่ที่นรากรไม่เคยแม้แต่จะชะเง้อมอง เพราะเขารู้ว่ามันไกลเกินเอื้อม แต่คืนนั้นเขายืนอย่างสงบ มองประตูสโมสรจากอีกฟากของถนน ร่างที่คุ้นเคยเดินควงแขนกับใครคนหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าช่างดึงดูดสายตาเหลือเกิน แม้แต่เสียงหัวเราะต่อกระซิกก็คล้ายจะดังข้ามมาถึงจุดที่เขายืนอยู่ ดูช่างมีความสุขกันเหลือเกิน วันนั้นนรากรบอกกับตัวเองว่าเจ็บแล้วต้องจำ เขากลับบ้านเก็บเสื้อผ้าและเงินที่เหลืออยู่ออกมาทันที คืนนั้นนอนที่ไหนนะ ดูเหมือนจะเป็นโมเตลสักที่ ที่นั่นราคาถูกและเป็นที่ทำงานของโสเภณีมากมาย นรากรนอนลืมตาในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆ และบอกตัวเองว่าจะไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองเจอสถานการณ์อย่างนี้อีกแล้ว เขาจะรักตัวเองอย่างที่แม่บอก จะทำทุกอย่างเพื่อตัวเอง และไม่ยอมให้ถูกทำร้ายเพราะคำว่ารักอีกแล้ว แต่โลกกลับเหวี่ยงผู้ชายที่ชื่อรัฐนนท์เตชะวิริยะเข้ามาในชีวิต คนที่มอบทุกสิ่งให้อย่างไม่มีข้อแม้ คนที่อ้อนวอนขอร้องให้เขารับความสบายกายเอาไว้อย่างสุภาพ คนที่มอบความสบายใจ และเป็นที่พึ่งพิงอย่างที่ไม่เคยพบมาก่อน ผู้ชายที่ยอมเปิดใจถึงขั้นพร้อมจะสร้างครอบครัวกับนรากรจริงๆ แต่กลับเป็นเขาเสียเองที่ไม่มั่นใจอะไรสักอย่าง ยิ่งมองดูรอบตัวในเวลานี้ ยิ่งรู้สึกไม่คู่ควรเลยสักนิด หากสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตเกิดซ้ำอีกครั้งโดยน้ำมือของครอบครัวที่เขารัก และนับถืออย่างที่สุด นรากรคงทนไม่ได้เหมือนอย่างที่ผ่านมาแน่ เขาอาจจะแหลกสลาย ยังไม่มีวันที่จะประกอบกลับมาได้อีก
ครู นั่นร้องไห้หรือ
เสียงปรวิทย์ปลุกให้นรากรตื่นจากความทรงจำอันเลวร้าย ไม่คิดว่าจะเผลอปล่อยให้สมองเดินทางกลับไปไกลได้ถึงเพียงนั่นเลย
มีเรื่องอะไรครูบอกฉันมา ใครทำให้ครูเสียใจ หรือมีเรื่องลำบากอะไรขอให้บอก
น้ำตาเม็ดโตที่เผลอทำร่วงเมื่อครู่ ถูกปาดทิ้งอย่างไม่ใยดี ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมแค่ คิดถึงแม่ขึ้นมาเฉยๆ
แม่
ใกล้ถึงวันครบรอบของท่านแล้ว
แย่จริง ครูสอนหนังสือฉันมาเกือบ3 ปี ฉันไม่เคยถามครูสักคำว่าครอบครัวเป็นอย่างไรบ้าง
ดูเอาเถอะ คนตัวเล็กนิดเดียวตรงหน้าช่างมีน้ำใจเหลือเกิน เรื่องนี้แม้แต่คุณใหญ่ยังรู้เพียงเขาเสียแม่ไปหลายปีแล้ว ส่วนเรื่องราวก่อนหน้านั้นนรากรไม่เคยปริปากพูดถึง
ผมไม่เป็นไรแล้ว พักก่อนนะครู ฉันจะไปดูในครัวว่ามีอะไรเย็นๆหวานๆมาให้ครูกินบ้าง ช้อยบอกว่ากินของหวานแล้วจะอารมณ์ดี ครูจะได้ดีขึ้น
อย่าเลยครับคุณเล็กลำบากเปล่า
ๆครูอย่าดื้อกับเล็กนะ ไม่งั้นเล็กจะดื้อบ้าง
ๆคุณคนเล็กของบ้านทำหน้าดุใส่ก็จะหายไปในครัวอย่างที่บอก ถ้าคุณเล็กรู้ว่าเขาอยู่กับคุณใหญ่ในฐานะอะไร จะยังแสนดีอย่างนี้หรือเปล่า
นี่กระท้อนลอยแก้วของครู
รอยยิ้มของนักเรียนตรงหน้าช่วยให้ความทุกข์เบาบางไปมาก แต่น้ำหนักบางอย่างในใจกลับเพิ่มมากขึ้นเช่นกัน เอาเลยก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 6 นะครับ ชีวิตของครูคือดาวพระศุกร์หรือนี่ อยากหอมหัวแล้วปลอบขวัญว่าอย่าคิดมาก คุณใหญ่รักเธอนะ คุณนักเขียนบอกว่าทุกคนเชื่อเรานะคะ ไม่ดราม่าค่ะ แค่นิดเดียว แค่นิดหน่อยพอกรุบกริบ เขาว่างั้นนะ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานคุณนักเขียน Somesthingblue ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ไปคอมเมนต์ด้วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ และก็นามปากกาในอนาคตจะเปลี่ยนเป็นชยานิดนะครับ ฝากด้วยนะ ช่วงสนทนา 5 คอมเมนต์ ช่วงสนทนา 5 คอมเมนต์วันนี้ ไปดูคอมเมนต์แรกกันเลยครับ จากคุณ แก้ว TH นะ
พี่แอดขำเหมือนหนูเลยอ่ะ แบบมองหน้าเพื่อนแล้วก็ขำอ่ะ ฮ่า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 
เป็นเอามากนะเนี่ย มองหน้ากันแล้วขำอ่ะ ลองไปหาหมอตรวจดูหน่อยนะครับ พาเพื่อนไปด้วยนะ ทั้งคู่เลย มารับผมด้วย ไปดูที่สองกันเลยครับจากคุณพีชจนารานะ หนักแล้วแอดกู ไม่หนักนะนี่ยังเบาๆครับ ถ้าหนักคนดูรับไม่ไหวเราบอกเลย ไปดูที่สามกันเลยครับจากคุณนิยายวายเตียงนอนแล้วเรานอนได้ไหม ไม่ได้ครับเพราะเตียงนอนไม่ใช่เรานอนเข้าใจไหม ไปรบกวนมันอีกนะ เดี๋ยวมันลุกขึ้นมาเตะไม่ช่วยนะ ไปดูที่สี่กันเลยครับจากคุณ จันทการนะ แอดค่ะอวยพรวันเกิดให้น้องด้วยค่ะ ขอให้น้องที่เกิดในวันนี้มีความสุขมากๆนะครับ มีความสุขจนบ้าไปเลย จะได้เป็นเหมือนผมนะ <laughs> มีความสุขไหม โคตรมีความสุขเลยครับ ไปดูคอมเมนต์สุดท้ายกันเลยครับจากคุณเรเมโลดี้นะ ฉันปวดหัวมากนะกับเจ้าของช่อง คือเป็นคนกวนประสาทจัดๆแต่ก็ติดตามอยู่นะคะ คนดีๆมีเยอะแล้ว ก็มาตามคนบ้าๆแบบผมนี่แหละ ลองเปลี่ยนสไตล์ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตดูบ้างนะ คนดีมีเยอะก็ไม่ดีมีคนบ้าบ้างปะปนกันไปมันก็อาจทำให้โลกนี้มีแต่รอยยิ้มก็ได้นะ ทุกคนสามารถคอมเมนต์อะไรก็ได้มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ใครมีคำถามอยากถามอะไรหรืออยากยิงมุกอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ เดี๋ยววัตนาเบ้จะส่งมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วัตนาเบ้ด้วยนะครับฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ จะเบล
สวัสดีครับผมวัตนาเบ้ ซักผ้ายัง
ยัง
กินข้าวยัง
ยัง
อาบน้ำยัง
ยัง
จะนอนยัง
ยัง
ดูคลิปยัง
ยัง
กดไลค์ยัง
ยัง
กด sub ยัง
ยัง
กดดิ่งยัง
ยัง
จะกดยัง
ยัง
ไม่ต้องกด